เป็นยังไงล่ะหนู อันนี้คือสวนของเฮียเอง
โอ้ยสวยมากเลยค่ะพี
ชอบไหมอันนี้
่
อันนี้เฮียยกเออเดี๋ยวเฮียยกให้เลยทั้งสวนเนี่ยเออ
หนูชอบต้นนี้มากเลยสวยมากเลย โอ้ยที่รักหนูปวดท้องมากเลยค่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหนูคลอดลูกโอ้โห
ปวดท้องเข้าห้องน้ำโอ้
ทำไงดีวะ เฮ้ย อ๋อนี่มันมีดงกล้วยเยอะหนูก็เข้าเข้าไปเถอะ
พี่จะให้หนูไปเข้าตรงนั้นได้ยังไง ถ้างูฉกหนูขึ้นมาทำยังไงล่ะ
เออจริงด้วยวะทำไงดีล่ะ
นี่พี่ห้องน้ำเคลื่อนที่เนี่ย
อุ้ย นี่มันห้องน้ำเลยนี่ห้องน้ำสำเร็จรูปคือห้องน้ำอะไรวะ
ถ้าอยากรู้ไปดูคลิปนี้กันเลย
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวน ไซต์งานชั่วคราว บ้านพักต่างจังหวัด หรือแม้แต่สถานที่จัดงานกลางแจ้ง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำสำเร็จรูปของเราผลิตจากวัสดุไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูง แข็งแรง ทนต่อทุกสภาพอากาศ ด้านในออกแบบให้เรียบง่ายแต่ครบครัน มีทั้งโถชักโครก อ่างล้างมือ ระบบไฟฟ้า แอล อี ดี และช่องระบายอากาศที่ทำให้รู้สึกไม่อึดอัด จุดเด่นอีกอย่างของห้องน้ำแบบนี้ก็คือ การเคลื่อนย้ายสะดวก ถ้าต้องการเปลี่ยนจุดใช้งาน ก็แค่ใช้รถยกย้ายไปวางที่ใหม่ ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องรื้อ หลายท่านใช้ห้องน้ำสำเร็จรูปเป็นทางออกในพื้นที่ที่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้าง บางท่านนำไปวางไว้ถาวร เพราะสะดวกกว่าการสร้างใหม่มาก ดีไซน์ภายนอกก็ถูกออกแบบให้เรียบ สวย ดูสะอาดตา จะวางในพื้นที่ไหนก็ดูเข้ากัน ไม่ขัดสายตา คุณกำลังมองหาห้องน้ำที่ติดตั้งไว เคลื่อนย้ายง่าย ใช้งานได้จริง โดยไม่ต้องเสียงบสร้างถาวร ลองเลือกใช้ห้องน้ำสำเร็จรูปจาก Moderncha ดูนะคะ เราพร้อมผลิต พร้อมส่ง พร้อมติดตั้ง และพร้อมให้คุณใช้งานได้ภายใน เจ็ด วันเลยค่ะ
โหโคตรดีเลยที่หนูพูดมางั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อซะแล้วซื้อให้สักสักสิบหลังดีไหม
ใช่ไหมล่ะพี่
เออเออเออเดี๋ยวพี่ขอติดต่อก่อนแล้วกัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ๊ยแต่ตอนนี้ขอไปเข้าน้ำก่อนนะไม่ไหวแล้ว
สั่งก่อนไม่ได้เหรอหนูหนูไปไหนหนู